กลางฤดูหนาวในดินแดนที่ราบสูงของภาคอีสาน ขณะที่สายหมอกบางครอบคลุมทุ่งนาที่เพิ่งเก็บเกี่ยว เด็กๆ กลุ่มหนึ่งกำลังเดินเลาะรอบต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน เสียงกองไฟที่ลุกพรืบให้ความอบอุ่นแก่วงล้อมครอบครัว บ้างจี่ข้าวเหนียว บ้างทอดไข่บนเตา แต่มีสิ่งหนึ่งที่เด็กน้อยคอยเฝ้ามองหาใต้เปลือกไม้ แมลงสีน้ำตาลแดงที่ชอบส่งเสียงดัง คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปรู้จักกับแมงกอก หรือด้วงอ้อย หรือแมงหัวแข็ง นักเจาะโพรงไม้เนื้ออ่อนแห่งฤดูหนาว พวกมันไม่ใช่แค่แมลงตัวเล็กๆ ที่อยู่ในโพรงไม้ แต่พวกมันคือผู้ขุดเหมืองใต้เปลือกต้นไม้เนื้ออ่อน อย่างเช่น ต้นงิ้ว ต้นมะม่วงหิมพานต์ หรือต้นมะเดื่อ แมงกอกมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Procaldelus obesus จัดอยู่ในวงศ์ Cerambycidae หรือด้วงหนวดยาว ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Longhorn Beetles มีลักษณะเด่นตรงที่พวกมันมีหนวดยาวกว่าลำตัว โดยเฉพาะในตัวผู้ แมงกอกโตเต็มวัยมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 4 เซนติเมตร ปีกแข็งด้านบนมีลวดลายเป็นจุดสีเหลืองแดงบนสีน้ำตาลเข้ม เมื่อบินจะเผยปีกบางใสด้านในที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ส่วนหัวของแมงกอกแบน ดวงตาดำแบบ Compound Eyes ที่ช่วยให้มองเห็นรอบด้าน และมีเขี้ยวแข็งแรงสำหรับเจาะเปลือกไม้ ซึ่งเขี้ยวคือเครื่องมือหลักของแมงกอกในการดำรงชีพด้วยการเจาะ แมงกอกเป็นแมลงปีกแข็งที่อาศัยอยู่ในดิน จะออกมาจากใต้ดินเพื่อผสมพันธุ์กันในคืนวันฝนตกที่อากาศร้อนอบอ้าว เมื่อตัวเมียได้รับการผสมพันธุ์ในฤดูฝน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน พวกมันจะบินออกหาต้นไม้ที่มีเนื้ออ่อน เช่น ต้นงิ้ว ต้นมะม่วงหิมพานต์ แล้ววางไข่ใต้เปลือกไม้ เมื่อลูกออกจากไข่ พวกมันจะกลายเป็นหนอนสีขาวอมเหลือง รูปร่างอวบมีหัวแข็ง และเขี้ยวสำหรับเจาะไม้ พวกมันไม่ออกจากโพรง แต่ขุดลึกลงไปด้านใน กินเยื่อไม้เพื่อสะสมไขมัน รวมวงจรชีวิตได้ 6 เดือน นับตั้งแต่เป็นตัวอ่อนจนถึงตัวเต็มวัย กับชีวิตใต้เปลือกไม้ เมื่อโตเต็มที่ในช่วงต้นปี พวกมันจะสร้างห้องแปลงร่างเป็นดักแด้ภายในรูของตัวเอง แล้วรอเวลาบินออกมาสู่โลกภายนอกอีกครั้ง นี่คือวัฏจักรของแมลงตัวเล็กที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความอัศจรรย์ แมงกอกมีเสียงร้องเฉพาะตัว ฟังคล้ายเสียงพลาสติกสีกัน เกิดจากการสั่นกระทบกันของปล้องลำคอ เมื่อมันขยับหัวขึ้นลง เสียงนี้ไม่ได้ไพเราะเสนาะหูสักเท่าไหร่ แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้แมงกอกถูกจดจำอยู่ในใจคนอีสานอย่างไม่ลืมเลือน เสียงของแมงกอกคือเสียงร้องแห่งความทรงจำ ในยามเช้า เด็กๆ มักถูกล่อลวงโดยผู้ใหญ่ให้ดมอกแมงหัวแข็ง โดยหลอกและบอกว่า อกของแมงกอกนี่มันช่างหอมแท้ ทันทีที่เด็กน้อยหลงเชื่อ สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด กลับต้องทำหน้าบิดเบี้ยวเมื่อดมกลิ่นสาบแมลงเฉพาะตัว พร้อมเสียงหัวเราะของผู้ใหญ่ที่ขำไม่หยุด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องตลก แต่มันคือความรัก ความผูกพัน และความทรงจำที่ถักทอด้วยเสียงหัวเราะข้างกองไฟ ในภูมิปัญญาอีสาน แมงกอกไม่ใช่ศัตรูพืชเท่านั้น แต่มันคือของกินที่สุดแสนจะพิเศษ โดยเฉพาะตัวอ่อนที่ถูกขุดออกจากต้นไม้ในช่วงหน้าหนาว ตัวขาวอวบอิ่ม มีไขมันสูง เมื่อนำมาจี่ในขี้เถ้าร้อนๆ กลิ่นหอมจะลอยฟุ้ง รสชาติมันเค็ม กลมกล่อม ให้สัมผัสนุ่มในปากคล้ายถั่วเนย เป็นของว่างริมกองไฟที่ไม่มีขายในร้านสะดวกซื้อ การกินแมงหัวแข็งในอดีตไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะแหล่งโปรตีนมีจำกัด อาหารป่าอย่างแมลงถือเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่หาได้ตามฤดูกาล และการจับแมงกอกหรือแมงหัวแข็งก็ไม่ต่างอะไรจากการไปหาปูนา เป็นกิจกรรมสร้างความสุขหลังเสร็จสิ้นฤดูทำนา ที่ภาคอีสาน ต้นงิ้วคือป่าไม้ของเหล่าแมลง หากไม่มีต้นงิ้วก็ไม่มีแมงกอก ต้นงิ้วหรือที่บางแห่งเรียกว่าต้นนุ่น เป็นพืชพื้นถิ่นที่เคยมีอยู่แทบทุกบ้านในภาคอีสาน เนื่องจากใยนุ่นในผลงิ้วใช้ทำหมอน ฟูก อาสนะ หรือแม้แต่ผ้าห่มในอดีต ผู้เฒ่าผู้แก่จึงนิยมปลูกไว้ริมบ้าน แมงกอกชอบต้นงิ้วเพราะเป็นไม้เนื้อสม เปลือกบาง เจาะง่าย และมีเยื่อไม้มากพอให้ตัวอ่อนกินได้นานหลายเดือน ต้นงิ้วจึงเป็นเสมือนเหมืองแร่ของแมลง ส่วนแมลงก็เป็นตัวบอกความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ ไม่ต่างจากผึ้งกับดอกไม้ จากตุ้มโฮมสู่ความเงียบงัน คำว่าตุ้มโฮมเป็นคำอีสานที่สื่อถึงการรวมตัว การกลับบ้าน การใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ซึ่งในบริบทของแมงกอก มันสะท้อนออกมาเป็นภาพล้อมวงข้างกองไฟ ใต้ต้นงิ้วหน้าบ้านเฮา แต่เมื่อโลกเปลี่ยน วิถีชีวิตเปลี่ยน คนหนุ่มสาวอพยพเข้ากรุง ต้นงิ้วถูกโค่นเพื่อปลูกต้นยางพารา งานหัตถกรรมที่ใช้ใยนุ่นลดลงเปลี่ยนเป็นฟูกจากโรงงาน ปลอกหมอนผ้าสังเคราะห์ การตุ้มโฮมหายไป เหลือเพียงความเงียบของต้นไม้ที่ไม่มีใครมานั่งล้อมวง เด็กบางคนเติบโตมาโดยไม่รู้จักแมงหัวแข็งเลยด้วยซ้ำ พวกเขาอาจจะรู้จักคำว่าหัวแข็งในความหมายของคนดื้อดึง แทนที่จะเป็นแมงกอกหรือแมงหัวแข็ง ผู้มีเสียงร้องข้างกองไฟเสียแล้ว แมงกอกไม่ใช่แค่แมลง แต่มันคือภาพตัวแทนของฤดูหนาว วิถีชีวิตชาวนา การรอคอยผลผลิตจากต้นไม้ริมบ้าน มันคืออัลบั้มความทรงจำที่มีชีวิต ซึ่งถูกบันทึกไว้ในกลิ่นควันไฟ รสชาติของตัวหนอนจี่ และเสียงหัวเราะของวัยเด็ก ในวันที่โลกเร่งรีบและร้อนขึ้น ฤดูหนาวหดสั้นลง ต้นไม้เปลี่ยนพันธุ์ บ้านกลายเป็นตึก วิถีตุ้มโฮมกลายเป็นคอนโดรวมใจ แมงหัวแข็งอาจไม่ใช่เรื่องสำคัญในแง่เศรษฐกิจ แต่ในแง่ความทรงจำของชาวอีสาน มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีค่ามหาศาล เมื่อแสงไฟสาดไปเจอตัวแมงกอก หรือเมื่อแมงกอกเห็นแสงไฟ ก็จะวิ่งเข้าไปแล้วใช้มือตะปบ หรือเอาฝ่ามือครอบเอาไว้ ก่อนที่จะหยิบใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมมา ซึ่งต้องมีฝาปิด เพราะแมงกอกนั้นจะมีขาที่แข็ง และมีหนวดและมีปากที่แข็งแรง บางทีจับไม่ถูกวิธี ก็อาจจะโดนขาและปากของแมงกอกนั้นทิ่มแทงทำอันตรายได้ แกงกอกตัวเต็มวัยในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม จะอร่อยที่สุด ชาวบ้านจึงนิยมใช้ช่วงค่ำออกมาล่าแมงกอกกันแบบวิถีอีสาน แกงกอกที่จับได้นั้น หากนำไปขายที่ตลาด ราคาจะพุ่งสูงขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ 800 ถึง 1,200 บาท ซึ่งราคาจำหน่ายที่แพงนั้น เป็นเพราะแมงกอกเป็นอาหารพื้นบ้านประจำถิ่น ที่ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว แมงกอกเป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆ ที่ขุดรูอยู่ในต้นไม้ ไม่มีความทะเยอทะยาน ไม่ได้แผ่ปีกบินไปไกลข้ามทวีป มันแค่ดำรงอยู่เงียบๆ ใต้เปลือกไม้ รอวันแปลงร่าง แล้วร้องเบาๆ ยามมีใครหยิบมันขึ้นมาชื่นชม แต่ในความเงียบนั้น มันอาจกำลังเล่าเรื่องราวของฤดูหนาว วิถีชีวิตเก่า และการอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เรื่องราวที่เราอาจลืมไป หากไม่ตั้งใจฟัง หากคุณมีต้นงิ้วอยู่ข้างบ้าน ลองเดินออกไปในตอนเช้าของหน้าหนาว แล้วแนบหูลงบนเปลือกไม้ อาจได้ยินเสียงแมงกอกกระซิบ เป็นเสียงเรียกของความทรงจำในวันที่อบอุ่นที่สุด แม้จะอยู่ในฤดูที่หนาวที่สุดก็ตาม หากคุณชอบคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ